สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง อาร์ท G วันนี้เราอยู่กับการรีวิว Gashat DX Gekitotsu Robot นะครับผม จากซีรีส์ มาสค์ไรเดอร์ Ex-Aid โอเค ยาฮู ง่ายๆเลยครับผม อันนี้เราไม่มีกล่องนะครับ เราซื้อมามือสอง กาแชท อันนี้จะเป็นกาแชทเอาไว้ใส่ช่องสล็อตที่2นะครับผม เป็นกาแชทเสริมนั่นเอง สภาพของกาแชทก็จะเป็นประมาณนี้เลย ตรงนี้ก็จะเขียนว่า Gekitotsu Robot นะครับผม ตรงนี้ จากนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่ถ่านกระดุม 3 เม็ดเหมือนเดิมครับผม จากนั้นก็ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนหน้าของหุ่นยนต์นะครับผม ตรงนี้เลย นี่หน้าหุ่นยนต์ตัวเล็กๆ โอเค กาแชทตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ก็จะมีความพิเศษกว่ากาแชทของพระเอกอยู่นิดนึงนะครับผมทุกคน กาแชทอันนี้ มันจะไม่มีความสว่างเหมือนกาแชท Ex-Aid นะครับผม เดี๋ยวลองเอามาเทียบกันดูนะครับ นี่ เราลองเอามาเทียบกันดูแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้เลย มันก็จะมีความแตกต่างกันนะครับผม กาแชท Ex-Aid ตรงนี้มันก็จะเป็นใสๆ แล้วก็จะมีตัวของมาสค์ไรเดอร์คนนั้นๆนะครับ ส่วนกาแชทของเสริมมันก็จะมีแค่หุ่นยนต์แต่ไม่มีมาสค์ไรเดอร์ ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งทึบนะครับผม เวลาเอามาเสียบด้วยกันมันก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค ลักษณะของมันก็จะแตกต่างกันจากกาแชทปกติประมาณหนึ่งเลยนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นลำโพงของมันนะครับ ตรงนี้เลย โอเค สีแดงฉัดฉาน ถ้าโอเค จากนั้นเราไปเล่นกันเลยครับผม เราก็ต้องมี Gamer Driver ก่อนนะครับผม จากนั้นเราก็ลองดูเสียงกันเลยครับ ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็จะมีอีก ลองกดอีกรอบนึงนะครับว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น อันนี้ก็จะเป็นเสียงของชัยชนะนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเสียงของความพ่ายแพ้นะครับผมมันก็จะวนกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ตามนั้นเลยเหมือนกับการ์ดแชทปกติเลยครับผม งั้นเรามาลองเสียบที่ช่องแรกกันดูนะครับ ลุยเลย โอเค มันก็จะถ้าเสียบสล็อตแรกไม่ว่าจะเป็นการแชทถ้าเป็นการแชทพวกนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนกันหมดเลยนะครับ What today What today I buy comment like that จากนั้นเราก็มา level up กันเลยครับผม ว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม มันก็จะเป็นเกคิโทซึโรบอทเกคิโทซึโรบอทนะครับทุกคน กลายเป็นหุ่นยนต์ไปซะแล้ว ก็ ลูกเล่นก็จะมีประมาณนี้ ถ้างั้นเราลองมาเสียบสล็อตที่2ดูกันเลยนะครับผม โอเค จากนั้นก็ level up โอเค มันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับผม ก็ เกะมันก็จะเป็นโซมัส <laughs> ตามนั้นเลย โอเค มันก็จะมีอะไรไดอารี่ของมันนะครับผม ทำให้มันดูสวยขึ้น ทำให้มันดูมีอะไรมากกว่าปกติ ถ้าใส่ช่องสล็อตที่มันไม่ใช่ของมัน มันก็จะ เป็นแค่ชื่อเกมอะครับ ถ้าดูแบบตามนั้นเลย ผมก็อาจจะอธิบายมั่วๆหน่อยนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราลองมาเล่นกับ Gashat Ex-Aid กันดูนะครับผม เริ่มกันเลย โอเค โอเคนะครับ ในพระเอกคงจะพูดว่าแปลงร่างใหญ่มหาใหญ่ กัด มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม โอ้โห สวยงามตามท้องเรื่อง สวยงามมาก มันก็จะเป็นเหมือนมีแท่งไฟนะครับ ขออีกรอบนะครับผม มันไฟหมดเร็วมากเลย มันก็จะเป็นประมาณนี้เลย มีแท่งไฟ มีหุ่นยนต์ตัวเล็กๆ ก็จะเป็นตามนั้นเลย โอ้ย นี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับผม แล้วก็หมดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นกับท่าไม้ตายกันดูนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวเรามารีวิวท่าไม้ตายแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่า รอแป๊บนึงนะ นี่เลย ขอรีวิวแก้ตัวจากคลิปก่อนนะครับผม ท่าไม้ตายก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค ก็ถ้าเสียบสล็อตไปแล้วเวลากดท่าไม้ตายแสงก็จะออกมาตรงนี้ด้วยนะครับผม ท่าไม้ตายก็ไม่มีระบบฟังก์ชันอะไรเลยนะครับผม เป็น ท่าไม้ตายคล้ายมันให้ feel มันเหมือน มันให้ feel แบบสนุกดีนะครับ สามารถเก็บ Gashat ได้สูงสุด2อันนะครับผม นี่เลยที่ช่องใส่ Gashat อันนี้ก็จะเป็น Gashat ท่าไม้ตายนะครับผม จากนั้น ก็จะไม่มีอะไรนะ เวลากดมันก็จะมีตรงนี้ครับผม มาดันพวกสวิตช์ Gashat ตรงปุ่มมันเลยครับ ท่าไม้ตาย เราลองมาเล่นกันท่าไม้ตายของ Gekitotsu Robot กันเลยครับ นี่เลย พร้อมนะทุกคน กดปุ่มนี้ นี่ไฟก็จะออกมาตรงนี้เลยครับ จากนั้นก็เอาไปกิน โอเค เราก็จะได้ท่าไม้ตายประมาณนี้เลยครับผม การแชทเวลาเก็บก็เก็บประมาณนี้ ตามในคลิปก่อนที่เราเคยเก็บให้ดูนะครับผม แต่ อันนี้ก็จะเป็นดูเป็นระเบียบมากขึ้นนะครับผม แต่เวลาใส่เข็มขัดแล้วเดี๋ยววิ่งนะ เวลาวิ่งมันตกเนี่ยโอ้โหสวยเลยนะ จบกันแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Gekitotsu Robot นะครับผม ตามนี้เลย โอเค มันก็จบกันไปแล้วนะครับผม คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ารีวิวทีละอันดีกว่านะ ผมมีอยู่ตอนนี้ผมเหลืออยู่2อัน คลิปมันก็ไม่ค่อยมีอะไรจะลงแล้ว ใครมีคำแนะนำอะไรดีๆก็สามารถพิมพ์ได้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ผมจะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แต่อาจจะตอบคนอื่นช้าหน่อยนะครับผม โอเค ใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วช่วยฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไป ผมอาจจะเป็นคนน่าเบื่อแต่ว่า เวลาผมจะเอาจริงมันก็น่าเบื่อเหมือนเดิมนั่นแหละ แฮ่ๆ บ๊ายบาย